สบายดีทุกคนเมื่อนี้บ่าวเขียวจะพาทุกคนมาขับรถเลาะชมวิวตามสายทางเนะาะแถวถนนไก่สอนพองวิหารลักห้าหน้าหอประชุมแห่งชาติและตามสายทางบ้านหนองเนียงว่าปัจจุบันนี้นอนในเขตบริเวณนี้หันามีการพัฒนามีการาการเปลี่ยนแปลงไปแนวใดๆดแล้วก็มีความสวยงามแนวใดแล้วก็มีความเจริญแนใดในปี2 0งพนนี้เนาะ เปลนแนวใดตี่ตามและภาบสมกะภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะไปพร้อมๆกันเลยเด้อและจะได้มาตอบคอมเมนต์ของผู้นึงเนาะที่เพิ่นได้คอมเมนต์เอาไว้ในคลิป,ปก่อนๆพูดเลยเนาะของซ่องเบาเขียวนี่ว่าอยากจะให้เบาเขียวนี่มาทายวิวและกะ้กกาความสวยงามของเขตบ,บ้านหนองเหนียวที่ใหซ้มแน่ว่ากบบได้เห็นด่วนแล้วว่าสั้นเนาะกัเลยมาถ่ายให้เพิ่นเนาะ อ่าคซิมาตอบให้เพื่อนท่านนะ่ะเนาะอ่าในเมื่อคนขอมาบ่าวเขียวกะจะปฏิเสธบ่ได้เนาะกะจัดให้รวดเลยเนาะขอมากะจัดให้รวดแลยเนาะโอเคเดี๋ยวเฮาชมภาพบรรยากาศไปพร้อมกันเลยจุดเริ่มต้นก็คือแม่นอ่อยู่รักเจดเนะาะถนน กสอนพมิหารถนนสายนี้ถือว่าเป็นอีกถนนหนึ่งนอะนอยู่ในเ,นเขตนครหลวงเวียงจันท์เป็นถนนที่มีความสวยงามและกสะอาดและอยู่ตามแคมทางอ่ะเพื่อนก็ได้นําต้นไม้ที่ใหนะ้หมเนาะมัป,ปููกําแพงสีขาวกัมขว่มือที่ทุกคนเห็นอยู่หัน่นเนาะก็คือเป็นหอพิพิธภัณฑ์แหงสาดและทัดต่อจากหอพิพิธภัณฑ์แหงสาดมาหน่อยนึงนะเนาะก็จะเป็น หอพิพิธภัณฑ์ทานไก่สอนพมวิหารนั่นเองเนาะถาดต่อมาอีกหน่อยหนึ่งคือดังที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ฮะเนาะอยู่ทางกล้ามขวามมือหันก็คือจะเป็นหอประชุมแหงซ่าลักหาเนาะหรือหลายคนจะว่าว่าหอประชุมแหงซตาลักหาหอประสมแห่งซ่าลักหก็แม่นตัวนี้แหละเนาะ และตามคูแบ่งทางหันนอเพ่นก็นได้น้าเอาต้นหญ้ามาปลูกแล้วก็เป็นต้นไม้ให้จัดทรงความสวยงามเนาะและไฟแดงทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นหันเคยเอื้อนว่าเป็นไฟแดงสีแยกไฟแดงหลักห้าเนาะนี่แหละเนาะเอื่อนว่าสีแยกไฟแดงลหลักหาและตึกอ่าสองตึกคููกันหันเนาะก็เอื้อนว่าเป็นตึกลาดสววงพาซาเป็นศูนย์การค้านอะที่เพิ่นสร้างใหม่และเป็นตึกที่สูงที่สุดในนะครหลวงเวียงจันทร์ในเวลานี้เด้อ ตึกตัวนี้แล้วเนาะเป็นตึกที่สูงที่สุดอยู่ในนะครหลวงเวียงจันท์ลห,นหลังจากที่ได้จอดล้อท่าไฟแดงก็ถือว่าด่วนเติมเนาะล้อถ่ายไฟเขียวก็ได้เลี้ยวซ้ายมาเนาะถนนหน,นทางที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ก็คือเป็นถนนหน,นทางที่เขาจะตัดออกไปมุ่งหน้าออกไปผู้หละใส่หัวขวาก็ได้ออกเข้าทัดหลวงก็ได้เนาะ เพื่อจะชิไปบ้านน้องเนียงเนาะ yeah, <recording. S 1> ตอนนี่ทีเบาเขี่ยมาถ่ายคลิปเวลานี่กับยูทีประมาณ9โมงเนาะประมาณ9โมงเศร้าบรรยากาศก็ถือว่าเย็นเนาะเพราะว่านครหลวมจันท์ในปัจจุบันนี้ในเวลานี้ก็ถือว่ามีอุณหภูมิที่ลดลงหลายเติบเนาะคือเมื่อมือม้อนี่เนาะตอนเศร้ากับมีอุณหภูมิยูทีอ่าสองศา17องศาถือว่าเย็นเพราะาส่งควรแล้วรได้ สําหรับเบาเขียวเองก็เป็นคนที่โบามักอากาศเย็นปานใดเนาะอุณหภูมิซันนี้ถือว่าเย็นแหลกกันหนาวเลยนะคืออยูอ่ประเทศลาวบางบอนเนาะอาจจะอยู่ทางภาคเหนือเนาะอุณหภูมิอาจจะต่ํากว่านี้หน่อยหนึ่งเนาะอาจจะเป็นเจ็ดองศาหรือว่าแปดองศานี่เนาะก็ถือว่าหนาวพอสมควรที่ให้เบาเขียวไปอยู่ก็อยู่บบได้หรอกเนาะขนาดอยู่นคะรหลวงเวียงจันทร์อุณหภูมิซันนี้ก็ถือว่าเย็นแล้วเนาะ ขวาที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ฮะเนาะก็คือเอื้นว่าขวาหนองเนียเน่ยนะเป็นขวาคลองน้ําของบึงทัดหลวงฮะเนาะ บัดนี้ก็สิได้พาทุกคนเนาะขับรถชมวิวต่อเนาะหลังจากที่ได้เบ่งวิวอยู่ถึงอันขวหนองเหนียวหันแล้วเนาะขับรถมาหน่อยนึงเนาะลงจากขวามาน้อยนึง่ะเนาะก็จะเห็นเป็นวงเวียน3แยกเนาะแยกตัวหนึ่งทางกล้ำหากว่าเข้าเข้าวงเวียนแล้วแยกทางกั้ำสายมืออันนี้ก็จะออกไปทางอ่ามอนเนาะ้าว่าแยกขว่าทางนี้ก็จะออกไปทางหัวขวาเนาะทางวงเวียนนี่เนาะทางกั้า กำขวบมือทางวงเวียนนี่เลยเนาะมาจากติดกับตลาดหนองเนี่ยวเนาะอ่าอยู่ในบริเวณจุดนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางเนาะเป็นจุดกลางบ้านหนองเนี่ยวเนะาะอาจจะมีห้านบันเทิงห,ห้านอาหารห้านขายสินค้าต่างๆเนาะอาจจะอยู่ชุดนี้เนาะสลายเนาะ,จะโจเคจะพาทุกคนเนาะขับรถบึงวิว้วกเบึง ภาพบรรยากาศของถนนเช่นนี้ไปพร้อมๆกันเนาะเพราะว่าถนนตัวนี้มันก็จะเป็นถนนเพียงแต่ว่าถนนถนนเส้นเดี่ยวเนาะแต่ว่าแบ่งเป็น2เลนเอื้อนว่าปี่นทางเลนไปแล้วก็ทางเลนกลับเนาะเป็นถนน2เลนในนครหลวงวิงจั่งปัจจุบันนี้ก็มีหลายจุดหลายมองเนาะเพนกามีโครงการที่มีการก่อสร้าง สามหุนหุนทา้งหลายส้นเนาะพุ่นการมีการปรับปุ๋งมีการเฮ็ดไม้เนาะกับมีหลายบอลอยู่เนาะถ้าว่าบอลเขียวได้มีโอกาสเนาะหากว่าวางจากเวียกแล่าก็เมื่อใดบุมมีเวียกหลายกัสิไปทายบรรยากาศหลายหลายมองหลายจุดเนาะมาให้ทุกท่านนะครับชมน้ากันเนาะเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเอิเวยงจันต์นะขลงเวยงจัน์วันเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาไปหลายด้านแล้วเนาะก็เพื่อเป็นการเผยแพร่ ให้ทุกคนได้รับหู้ได้เห็นน้ากันเนาะเส้นทางตัวนี้มันก็สามารถซอดออกอ่าไปทางอันทาดหลวงเนาะออาทางทาดหลวงแล้วก็หากว่าเขาอันมีมีไฟแดงตัวนึงอ่ะนอนเป็นสีแยกไฟทาดหลวงเขาเลี้ยวอ่าเลี้ยวซ้ายไปเนาะไปตามทางแล้วออกไอติกแล้วก็จะออกพุ่นแหล่เนาะขวามิตรภาพเลยก็ได้เส้นกันเนาะเส้นทางตัวนี้มันเปลี่ยนทางเสื่อมเข้ากับหากันเลยเนาะแต่ละบองแต่ละมอนก็ได้ หลังจากที่ได้ขับรถชมภาพบรรยากาศทางกำนั้นแล้วเนาะวันนี้ก็ได้โค้งกลับมา,าทางวงเวียนหนองเนียงนี่อีกเทือนึงเนะาะภาพบรรยากาศทางด้านหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เนาะก็คือจะเป็นตลาดบ้านหนองเนียงเนาะเป็นตลาดชุมชนของหมู่บ้านนี่เนะาะวันนี้ก็สีพาทุกคนขับรถไปเลี้ยวไป ทางกั้มขวาเนาะเออเข้าไปาทางแยกจากวงเวียนตัวนี้เนาะเพื่อสีพาทุกคนไปชมความสวยงามอาของวัดบ้านหนองเนียงกันเนาะว่าวัดบ้านหนองเนียงนี่มีความสวยงามสวยงามลรยปรมแดนเนาะทุกคนติดตามฮับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันเด้อโอเคตอนนี้เราเขียวกับมาทอดทั้งหนา้าวัดหนองเนียงไปดีอะมาห้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางบ้านหนองเนียงพร้อมกันเนาะบรรยากาศภายในวัดบ้านหนองเนียงก็ถือว่าบรรยากาศดีพอสมควรเนาะอ่สงบเงียมเนาะแต่ว่าวัดของบ้านหนองเนียงนี่ก็จะบ่ค่อยได้ใหญ่ปานไหเนาะแต่ก็ถือว่าโอเคเนาะก็ถือว่าปันกลางเนาะบ่ใหญ่เนาะบรรยากาศก็ดีเนาะ ไฮในวัดของคนก็นมีต้นโพต้นไฮเนาะวัดวัดในลาวนี่เนาะทุกวัดเลยเนาะเจียขาดบ่ได้นั่นก็นคือจะมีหูป,ปั้นที่เป็นหูป,ปั้นพญานาคเนาะอันนี้จะเป็นหูผนอนเปลี่านายนพระใหญ่อยู่ในวัดหนองเนี่ยงเนาะต่อมาก็อยู่ทางต่ออากล้องกกไฮก็จะมีพระราษี บ,บรรยากาศขาอกาภายในวัดถือว่าร่มเย็นดีเนาะเพราะว่ามีทั้งต้นโพต้นไหตั้งว่า3ต้น4ต้นเนาะอ้อมวัด วัดนองเนียงเนี่ยก็ติดกับแคมทางเลยเนาะถัดจากวงเวียนมาหน่อยหนึ่งกับแม่นลวดเนาะอ่าด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของวัดบ้านหนองเนียงเนาะวัดบ้านหนองเนียงนี่ก็ติดกับหนทางเลยเนาะอ่าเข้าเข้าวงเวียนมาหน่อยนึงก็จะแน้มเห็นแลวเนาะทางด้านหน้าเพิ่นทางด้านหน้าวัดก็จะเห็นเป็นทุ่งนา บันนี้หลังจากที่พาทุกคนชมภาพบรรยากาศความสวยงามของวัดบ้านหนองเนียงแล้วเนาะวัดจุราวนี่ก็มีความสวยงามเสมอเนาะว่าจะเป็นวัดน้อยวัดใหญ่ก็มีความสวยงามอยู่แล้วเนาะวัดลาวนี่บันนี้ก็สิพาทุกคนขับรถชมวิวตาไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะมาหาอีกกำนึงเนาะทางอีกน่อยหนึ่งบรรยากาศทั้งก็ถือว่าดีเนาะมีความสวยงามถึงว่า ประเทศลาวเฮาก็เป็นประเทศที่มีความกําลังพัฒนาแต่ว่าเฮาก็พัฒนาไปเรื่อยๆดอกเนาะพัฒนาไปเรื่อยๆเนะาะถนนหนทางก็มีการพัฒนามีการปรับปรุงไปอยู่เรื่อยๆบ้านเมืองตึกอาคารก็มีการสร้างขึ้นมาเรื่อยๆดอกเนาะอ่านี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศอยู่บ้านหนองนี่ยงเนาะเอามาให้ทุกคนมาติดตามนะครับส้มกันเพียงแต่บ,บางส่วนเท่านั้นเนาะ บางจุดบางหอบก็บาสามารถที่จะเข้าไปทายมาให้ทุกคนรับสมได้เด้อกได้หาสามารถทายได้แต่เลาะหนทางใญ่แบบนี้เนาะหากว่ามีคำว่าคำว่าหรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยนะทุกคนเด้อมีอันไดก็ช่วยติดตามและช่วยคอมเมนต์ให้เบาเขียวได้เด้อ